ทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการค่ะมีการจัดอบรมมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจากการใช้รถจักรยานยนต์ในสถานประกอบการ นายสุพจน์ ภูติเกียรติขจรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเปิดการอบรมมาตรการองค์กรด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจากการใช้รถจักรยานยนต์ในสถานประกอบการให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของสถานประกอบการนิคมอุตสาหกรรมบางปูและนิคมอุตสาหกรรมบางพลีจำนวน520โรงงาน โดยให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการองค์กรเพื่อความปลอดภัยทางถนนเว็บไซต์ปันความปลอดภัยกฎหมายจราจรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องและการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้ขับเคลื่อนการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้กับพนักงานและลูกจ้างในสถานประกอบการของตนเอง ทั้งนี้สมุทรปราการมีจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ในปี 2566 สูงถึงร้อยละ 93.4 ส่วนใหญ่มีอายุระหว่าง 23-60 ปีนะคะซึ่งเป็นวัยทำงานหากสามารถลดจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ในวัยทำงานลงได้ก็จะทำให้สถิติอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดสมุทรปราการลดลงได้ด้วยค่ะ
ส่วนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุจินต์วาจากิจพร้อมด้วยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการแถลงข่าวการจัดงานสุดยอดผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมสมุทรปราการระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 กันยายนนี้ครับเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ SME และวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดสมุทรปราการกำหนดจัดงานครับระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 กันยายน 2567 นี้ที่แกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การค้าอิมพีเรียลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ทางจังหวัดเองรวมถึงสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีแนวคิดในการสนับสนุนให้ชุมชนพัฒนาสินค้าการท่องเที่ยวการให้บริการและการค้าโดยการส่งเสริมการตลาดที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวหรือภาคบริการอื่นๆก็เพื่อให้ผู้บริโภคในจังหวัดสมุทรปราการและภายนอกจังหวัดครับได้ทราบและเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ภายในงานก็จะมีการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชนของจังหวัดสมุทรปราการที่ได้รับการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ซึ่งจะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับสินค้าและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรปราการและเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมได้อย่างดีครับ